จับยากแฮง มีแต่ป้าจับยาก นี่แล้ว
ปลาเหรอ ปลาเหรอ
ปอลงปอ
ไม่นะ
อ่ะคือจับขึ้นมาจับหางมันฟาดจับหางฟาดไปหาอะไรเฮ้ย ฟาดไปหาปลาไหลเลย อย่าได้ปล่อย ฟาดไปเอออะไร เอาเงินก็คือได้ อะไร
ตายแล้ว
ปล่อยใจหลายแห้งปล่อย
ไม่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 ดีนะ
เลยไปไปเลยไปจับไปเรื่อยๆ ปลาเขาไว้
นั่นทำไปป่ามาทั้งหลังขามัน นั่นปลาคอน้อยนะทั้งหลังทั้งดาว นั่น
ผมจับนี่มันทั้งหลาย ผ่านแล้ว
ไม่เอานี่
มาจับใส่กระทะลูก
ก็จะเดินจะไล่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อุ้ย
คอมันตายไปลูกไว้ล่ะมากวน
อ่ะไก
ก็คอดีตัวนี้ ไปแล้ว
จับเองจับเอง
เอาคอดีเอา
ไปไป ไปแล้วเอาให้ได้เด้
เต้นรอเมื่อละปลาใช้ผู้บัน
เอามาหับปลาเด้อพ่อมารับ
นี่นี่ต้นต้นใหญ่ต้นหนึ่งนี่
ไปยังไงโอ้ยสองตัวอยู่
มึงในกล่องมึงในกล่องอยู่อยู่
อยู่อยู่
พี่ยกสูงๆหน่อยนะเดี๋ยวขี้คนเด่นใส่
เห็นไหม ปลาคอ
จับเข้าไปเข้ามา ขี้ต้มนั่นจับยากเลย
ไปไป
เดี๋ยวปล่อยมันไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวเสียเลยเดี๋ยวนี้
มาวะ
เอา จับเบาๆมือเบา
มือเบา
ไปเคลียร์
มาเดี๋ยวลงไป
เอาเคลียร์
เอ้ยหิวปลาไปให้เพื่อนเลย
ไปแล้ว บอยเฮีย
ไปเคลียร์เบิดเด้ สองอันนะ
เอาเคลียร์ดีกว่า
ของตัวเลยอย่าลืมเนี่ย
เอาให้ดีๆนะ
เนาะ
หลอดเข่าท้าย
เจ็บรอมาเด้
เสร็จละ เอาเจิด
เคลียร์ มันนี่ จะสังหารมันเหรอ
เนี่ยมันเลอะ
เคลียร์
มีเลย
ปลาใส่ถังล่างร้อนๆนี่เด้อ
เคลียร์ เรียบร้อยประตู
ไป
อยู่
บอยเอ้า ตัวหนึ่งตัวหน่อย
ไหน เอาลุยโยโย่
เอา
โอ้ยผมบอยยางมาพอดี เดี๋ยวน้ำอยู่
โอ้ย
บอยเลย
บังตาไปเนี่ย
ต้องจับแห้งมาก ลบเลยบอย
เก่งเลยหลายปลา
ลบเลยบอย
เกินได้
โอ้ย เห็นปะ เอาเอา น่ะ
เอาเท่ใจให้นะ นิดนั่นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามไปเลย
ทางขาบอยนั่น
นี่เบิดแห้งบ่อยเบิดแห้ง
ยับขึ้นมาอีกอ่ะ
อ่ะ บอยบอย
ปลาดุกด้วยบ้างครับลองครับ
ออกลูกป้า
เอาไปเด้
โอ้ย
ว้า
มองมา
ปกติจับบ่เบิดเหรอ
ไปตามมา
โอ้ปลาอะไรลูก
ตัวเล็ก เอาแบบนี้มานะ อุ้ยใหญ่เนาะปลา
อะไรกันนี่
แล้วอันเนี้ยมาไปถึงขอบคุณนะมา นั่งลงก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บอยบอยระวังมือลูก
ปลาดุกเนี่ยเดี๋ยว
ดูก่อนดูก่อนเอามาเล่นมาเอามาเล่น
เยอะ
นี่นะ โอ้ยสอง
แล้วก็ถึง พี่แป๊บนึง
อย่าวางแง่ว่าโคมเรื่องอยู่
โป๊ะหูเร็วนั่นน่ะ แค่แค่พีไว้โค่นเด้อเอาคูมาเร็ว
หอยคมเดียวนี่
เอาใหม่พอโตเร็วเร็ว
อุ้ย นายเนี่ย
หน้าเนี่ยเห็นอยู่ที่แป๊บโป๊ะหู
ยาง
อะไรกระตาขี่มาแม่กระตามา
แค่พีไว้เด้อแล้วก็เอาคูมานี่เร็วมาให้พ่อโต
ยัง
เร็วพอแล้ว ดูว่าหูนั่น แค่พีไว้
สาเอาสาเอา
แสดงว่าบ้านเฮาเขาเลี้ยงปลาเข็มแล้วมันเลยมันอยู่
มีหอดปากกาว่ะ
ปากกามีอยู่หลายตัวอยู่รับตะเกียงไว้
มามา
กูรับบ่ได้
มึงพูดรับไม่ได้
รับไม่ไม่รับไม่ได้
อะตึ๊บ
ไอ้ดุกไอ้ยา
หามาหาอะไรแล้วมาไก่วัวเด้อ
ตาม
มีหลายมีตรงนี้
ไปตาม
เอาอยู่
หอยสิง
ค่อยๆลูกค่อยๆ
มึงสูก็บอกหอยสิงกูบอกมึง
โอ้ยผู้ใหญ่อีกแล้ว
คุยไงว่าได้อยู่
ตามตามลูก
ตาส่งมา
เอาเมื่อเมื่อให้
ดูวัดแล้วบ่
เรียนอยู่พุ่นมุม
นี่มันบอกว่าลมมองนี่เลย
เดี๋ยวใบใหม่หลายๆอย่างเย็นอยู่
โอ้เต็มมือเลย
เออกระตาเหรอวะคุณแม่
ตัวมันหนีไปใส่ละ
ตามเลยบอยตามเลย ตามกันอันนี้ด้วยสิ
อืม